ต้าเซินเหย่ข้าเรียกตัวมังกรไฟกลับมาแล้วต้าเซินเหย่อภัยให้ข้าด้วย
ดีมากเจ้าสมุทร
ส่งต้าเซินเหย่แล้ว
มังกรไฟถูกเรียกกลับปีศาจแพะจะเป็นยังไงบ้างนะ
เฮ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่
เรียบร้อยเสร็จแน่
ราชครูราชครู
ฝ่าบาท ทรงทอดพระเนตรก่อนให้ทหารเอาซากเขาขึ้นมาดู อาจารย์ศิษย์ปราบปีศาจแพะอีกตัวแล้ว
อามิตาพุทธ
ฮะ
หากเป็นฮ่องเต้แล้วเถอะไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ไม่มีใครช่วยท่านได้นะ
ไต้สือน้อย ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะเพราะความเลอะเลือนของข้า เกือบจะทำให้ปีศาจครองเมืองเฉอฉือของข้าซะแล้วขอบคุณไต้สือที่ช่วยเหลือข้า
ข้าไม่ใช่พระหรอกอาจารย์ข้าสิเป็นพระขอบคุณผิดคนแล้ว